สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแป้งนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ และคลิปก่อนนะคะ หรือคลิปที่แล้วนะคะครูแป้งให้เด็กๆสอบ นาฏยศัพท์มานะคะ สอบท่าทางนาฏยศัพท์มา เช่นท่าตั้งวงบน วงกลาง วงล่าง และจำพวกจีบหงายจีบคว่ำนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะ ใครที่ยังไม่ส่งงานเอ่ยอ่ะเด็กๆคะคนที่ยังไม่ได้ส่งคลิปวิดีโอนาฏยศัพท์นะคะ วันนี้เด็กๆต้องมีส่งสองคลิปวิดีโอด้วยกัน เพราะวันนี้นะคะครูแป้งจะให้เด็กๆสอบภาษาท่านะคะอ่านาฏยศัพท์ไปแล้วภาษาท่าไปแล้วนะคะ ที่ครูแป้งมาให้เด็กๆสอบไปพร้อมๆกันนะคะครูแป้งคิดว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวกลัวเด็กๆจะจำท่าทางไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆต้องสอบภาษาท่าและอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาหาครูแป้งอีกเหมือนเดิมนะคะ และท่าแรกนะคะที่ครูแป้งให้เด็กๆสอบด้วยกันนะคะ ภาษาท่าก็คือท่ารักเด็กๆทำพร้อมๆกับครูแป้งไปเลยนะคะ เป็นการฝึกฝึกไปด้วยและเด็กๆก็ไปอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาเหมือนที่ครูแป้งกำลังอัดให้เด็กๆดูนะคะท่าแรกคือท่ารัก มือประสานไว้ที่หน้าอก ท่ารักอ่ะเดี๋ยวครูแป้งทำให้ดูเต็มๆนะคะเด็กๆท่ารักมือประสานไว้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆคือท่า คือท่ามองนะคะเด็กๆท่ามองเด็กๆจีบ จีบไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็จีบส่งหลังไปและเด็กๆก็เปิดคางขึ้นเล็กน้อยและมองไปด้านหน้า แบบนี้เรียกว่าท่ามองนะคะต่อไปท่าโศกเศร้า ท่าโศกเศร้าเด็กๆประสานมือไว้เหมือนคล้ายๆท่ารักแต่เด็กๆเอาไว้ตรงหน้าขาตรงนี้นะคะเด็กๆและก้มลงเล็กน้อยก้มศีรษะลงเล็กน้อยท่าโศกเศร้า ต่อไปค่ะท่าอายอ่ะต่อไปนะคะท่าอายเด็กๆใช้มือไว้ใต้คางของตนเอง อ่า จับเอวก็ได้หรือว่าจีบส่งหลังก็ได้นะคะท่าอายใช้มือใต้คางก้มลงเล็กน้อย ท่า อาย ต่อไปนะคะเด็กๆท่าอายแล้วก็ ท่ายิ้มหรือว่าท่าดีใจ อ่าท่ายิ้มหรือท่าดีใจเป็นท่าเดียวกันเด็กๆใช้มือจีบ เวลาจีบเด็กๆจีบอยู่ที่ข้อแรกนะคะด้านบน และจีบไปที่มุมปาก ยิ้มหรือดีใจอีกมือนึงจีบไปตรง ชายพกของเราเลยค่ะ จีบ ปากและตรงชายพกหรือหัวเข็มขัดอันนี้เรียกว่าท่าดีใจหรือท่ายิ้มเป็นท่าเดียวกันนะคะ อย่างนี้นะคะเด็กๆอ่ะเอามือขึ้น เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ครูแป้งด้วยนะคะง่ายมากเลยนะคะเด็กๆครั้งที่แล้วนาฏยศัพท์ใครยังไม่ได้อัดคลิปวิดีโอส่งมาวันนี้เด็กๆต้องอัดคลิปวิดีโอทั้งหมดสองคลิปวิดีโอด้วยกัน แต่ถ้าใครยังไม่ได้ส่งมาแล้วจะถามว่าส่งด้วยกันเลยได้ไหมทั้งนาฏยศัพท์และภาษาท่าเป็นคลิปเดียวกันเลยได้ไหมได้ค่ะอ่าถ้าเด็กๆสามารถอัดคลิปวิดีโอทีเดียวยาวได้เลยนะคะเด็กๆสามารถทำมาได้เลยค่ะทั้งนาฏยศัพท์และภาษาท่า อัดคลิปวิดีโอเป็นคลิปคลิปวิดีโอเดียวได้เลยส่วนคนที่ส่งมาแล้วเด็กๆก็อัดอีกคลิปวิดีโอหนึ่งเป็นภาษาท่านะคะแล้วก็ส่งมาในลิงก์การส่งงานเดี๋ยวครูแป้งจะส่งไปในกลุ่มนะคะกลุ่มห้องของตนเองแล้วก็ส่งตามลิงก์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ